ของ Rotate นะคะ Hermes กระเป๋า Care Bear ซื้อใหม่ so cute Cushion Run บัตร Amex มีลิป Run Cosmetic หรือพี่ป้อนจะเรียกว่าลิปตอแหลลิปตอแหลชอบชื่อแบงค์1 2 3 400ก็โทรศัพท์อยู่ข้างในครับ ซึ่งลืมโทรศัพท์อยู่ต้องครับเอ้ยโทรศัพท์อยู่นี่สิอยู่ในจอ โอเค วันนี้มาดู What's in my bag แล้วก็ชุดที่ Central Embassy เพราะวันนี้มีประชุมมาเมื่อเช้าได้เจอพี่ป้อมวินิตแต่งหน้าก่อนที่จะรำถวายพระพรหม so here ชุดเป็นของ Rotate นะคะ รองเท้า Hermes แหวนแต่งงาน กระเป๋า Care Bear น่ารักมากเพิ่งซื้อใหม่ so cute ในกระเป๋ามีอะไรบ้างวันนี้ มี cushion Run เพิ่งเจอพี่ป้อม เป็นแบบ sachet เพราะกระเป๋าใบเล็กขี้เกียจหิ้วเป็นแบบอันใหญ่แล้วก็เติมตลอดวันได้เลยแบบปิดรอยสิว ปิดตรงไหนที่มันคล้ำอะไรเงี้ย ปิดดีๆเนี่ยใช้จริงนะ เพราะทิชชู่ห่อไว้ ซื้อได้เซเว่นนะคะ 259 บาท แล้วก็มีบัตร Amex มี ตอนนี้เป็นไข้มีซาร่าครับ กินยาอยู่ทุกวันเลย มีลิป Run Cosmetic หรือพี่ป้อนจะเรียกว่าลิปตอแหลลิปตอแหล ชอบชื่อ หอมใช้ดีมาก แล้วก็มีแบงค์1 2 3 400 เพราะเมื่อกี้นี้ไปซื้อดอกไม้หน้าพระพรหมก็เลยมีเงินทอน แล้วก็โทรศัพท์อยู่ข้างในครับ ซึ่งลืมโทรศัพท์อยู่ต้องครับเอ้ยโทรศัพท์อยู่นี่สิอยู่ในจอเอ้ยโทรศัพท์อยู่นี่สิอยู่ในจอก็โทรศัพท์อยู่ข้างในครับ ซึ่งลืมโทรศัพท์อยู่ต้องครับเอ้ยโทรศัพท์อยู่นี่สิอยู่ในจอเอ้ยโทรศัพท์อยู่นี่สิอยู่ในจอ
ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อน
โอ้ย พี่ลืม โอเค anyway แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะ Cushion Run บัตร Amex มีลิป Run Cosmetic หรือพี่ป้อนจะเรียกว่าลิปตอแหลลิปตอแหลชอบชื่อ แบงค์1 2 3 400 เพราะเมื่อกี้นี้ไปซื้อดอกไม้หน้าพระพรหมก็เลยมีเงินทอนก็โทรศัพท์อยู่ข้างในครับ ซึ่งลืมโทรศัพท์อยู่ต้องครับเอ้ยโทรศัพท์อยู่นี่สิอยู่ในจอเอ้ยโทรศัพท์อยู่นี่สิอยู่ในจอ